สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสินค้าดีๆนะคะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ เป็นอาหารเสริมค่ะ เพื่อบำรุงให้น้องชายของคุณผู้ชายทุกคนนะคะ ปึงปังกลับมาฟิตกลับมา firm อีกครั้งนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ชูขายดีเวอร์วังนะคะ ชูนี้มีส่วนผสมของเมล็ดลูกฟักแล้วก็วิตามิน บี หก รวมถึงส่วนผสมธรรมชาติหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณผู้ชายเนี่ยกลับมาฟิตและปึงปังเหมือนเดิมนะคะ น้องชายนะคะ น้องชายของคุณผู้ชายหลายคนอาจจะไม่นกนกเขาไม่ขันอ่าน้องชายไม่ขึ้นนะคะ รวมถึงไม่แข็งไม่ใหญ่และไม่ยาวนะคะ ดังนั้นปัญหาเหล่านี้ค่ะบอกเลยว่าจบแน่นอนนะคะ เมื่อคุณกินตัวนี้เข้าไปเลยค่ะ ชูนะคะหนึ่งกล่องสี่ร้อยบาทส่งฟรีสองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีสามกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่งฟรีนะคะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ กับเจ้าชูตัวนี้นะคะนี่ค่ะ นี่มันเป็นแคปซูลอย่างนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะสิบแคปซูลนะคะ วิธีการทานง่ายๆเลยค่ะ ก่อนที่คุณผู้ชายจะ featuring นะคะสิบห้านาทีนะคะ ก็คือทานตัวนี้หลังจากนั้นสิบห้านาทีก็จะรู้สึกได้ว่าแข็งขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ยาวขึ้น รวมถึงอารมณ์ต่างๆ มันก็เข้ามานะคะ อันนี้นะคะปลอดภัยเพราะมีอย.มี จี เอ็ม พี แล้วก็มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน นะคะ มั่นใจได้เลย แต่คนที่เป็นโรคความดันและโรคหัวใจห้ามทานนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าช่วยในเรื่องของฟิตนะคะทำให้คุณผู้ชายกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าต้องเป็นคนที่มีอายุมากๆนะคะ วัยรุ่นวัยกลางคนก็ทานได้ค่ะ ส่วนคนไหนที่ต้องการที่จะเพิ่มขนาดของน้องชายของคุณนะคะ วิธีการเพิ่มขนาดก็คือ ทานทุกวันก่อนนอนวันละหนึ่งแคปซูลค่ะ จะทำให้ขนาดใหญ่ขึ้นจริงๆนะคะ ดูได้เลยจากรีวิวนะคะ รีวิวเพียบและคนที่ซื้อกลับมาซื้อซ้ำกันทุกคนนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าดีเวอร์ดีมากๆนะคะ ในราคาที่ชิลมากๆ ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนคนไหนสนใจที่จะเปิดบิล เปิดบิล สิบ กล่อง สองพันแปดร้อย บาท กำไรกล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เป็นตัวแทนขายกันง่ายๆ แล้วก็ซื้อทานให้แข็งใหญ่ยาวอึดง่ายๆนะคะ บอกเลยว่ายาหำใหญ่ที่ขายดีเวอร์วังค่ะ สำหรับคนไหนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ พร้อมส่งและยินดีให้คำแนะนำค่ะ